สวัสดีครับ ฮะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสตางค์ทั้งสองคน
ชื่อสตางค์สองคนเลยเป็นแบบว่าพี่น้องกันเหรอ
ไม่ใช่พี่น้องเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ชื่อสตางค์ใช่ไหม
เบอร์ห้า
อะไรอะอะไรอะ
ลิปอินทูอิทเบอร์5พี่ลองไปซื้อตามใช้ได้นะพี่มันเป็นสี
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ธรรมชาติ
แล้วอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ยอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
มันเป็นสีธรรมชาติพี่มันเป็นสี แล้วอยากถามเขาที่แบบพี่อยู่จังหวัดไหนจังหวัดอะไร
อยู่ อยู่อยู่ ฮะ อยู่อะไรนะอยู่โคราช
พี่อยู่จังหวัดอะไร
พี่อ่ะอยู่เชียงใหม่แต่เราอ่ะ
โคราชหนูก็ใกล้ๆพี่อ่ะ
เราอยู่ที่ไหนพี่อ่ะอยู่เชียงใหม่เราอ่ะอยู่ที่ไหน
หนูอยู่สิงห์บุรี
ฮะ ใช่เหรอคือที่ไหนวะ
หนูถามคุณอยู่โคราช
อ๋อมาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังเอาไหม
อ่ะเริ่ม
เออดึกดึกแล้วอ่ะอย่านะดึกดึกแล้วอ่ะอย่านะ
ใช่พี่ป่ะพี่
เอา <laughs> เฮ้ย เจอเฉยเลยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหจบเลยกำลังจะเล่นมุกหลุดเลยทีนะ
พี่เอา
เฮ้ย
พวกหนูไปทำอะไร
ฮะกดเข้าโปรไฟล์พี่แล้วกดเข้า
หนูรู้หมดแล้ว
YouTube ดูกดเข้าโปรไฟล์แล้วกดตรง YouTube ดูตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
อ๋อ
กดเข้าโปรไฟล์แล้วกดตรง YouTube ดู
ก็แต่
ฮะ
โคตรเท่เลย
เฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปตรงหน้าช่องพี่ดิ เออเนี่ยกดเข้าไปดิ <laughs>
ไฮกายเกน
เอา โอ้ก็จะรู้แล้วก็จะทันก็จะตาม ก็จะกดตาม โอ้งั้นพี่ไปก่อนแล้วนะครับ ครับ ปัดปัดอย่างไวเลยนะโอ้โห มุกกำลังมาหลุดขำเลย จริงมันผมเขินเลยดูเป็นคนแบบนั้นผมดูเขินไหมสวัสดีครับ <laughs> วายสวยเลย เด็ก นี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ็กให้ทาย
มันจะรู้ได้ยังไงผมจะรู้ได้ยังไงเนี่ยเอาตัวย่อได้ไหมขอตัวย่อได้ไหม
พอพาน
พลอย โอ้ใช่โอ้ใช่เฉยเลยโอ้โห ใช่จริงเหรอ
ใช่
ถูกเฉยแล้วให้ทายผมชื่ออะไร
ตัวย่อ
ทอทหาร มีสองคำ มีสองคำทอทหาร
สองค
ใช่ไม่ต้องทายแล้วผมชื่อที่รัก <laughs> ได้ไหม
จุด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 
หยอกหยอกผมชื่อเอกครับชื่อเอก ชื่อเอกชื่อเอก
เฮ้ยตอนแรกเราจะตอบว่าเอก
โอ้โห โอ้โหไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ละ โอ้สุดเกินอันนั้นอ่ะเก่งเกินไป
จริง
อืมแล้วพลอยอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย เอาไม่คิดนานนะ
ๆจะให้ทายมันจะดูแบบ ไม่คือลองคิดอยู่ว่าถ้าเกิดจะพูดว่าให้ทายอีกมันจะดูแบบกวนไหม
ให้ทายทายก็ได้มาเดี๋ยวผมทายก็ได้คนผมว่าหน้าตาอย่างนี้นี่น่าจะอยู่สักประมาณแถบๆแบบภาคกลางอ่ะใช่ไหมภาคกลางไหม
ไม่
เอาไม่เลยใช่ไหมอยู่ภาคใต้ชัวร์งั้น
ไม่ ไม่ใช่
เชียงใหม่
ไม่ใช่
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ภาคอีสาน
อุบล
อืม
ยโสธร
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่อีกมีที่ไหนบ้างวะ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
อืม เกือบ
จังหวัดอะไรดีเนี่ยผมไม่รู้แล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา สรุปอยู่จังหวัดอะไร ขอนแก่น อ่า โอ้โหขอนแก่นไม่ได้เข้ามาในหัวเลย เออ ให้ทายผมอะอยู่ไหน ทายผมว่า
กรุงเทพ
ผมก็เป็นหนุ่มกรุงเทพได้เหมือนกันนี่หว่า
ฮะ
ทำไมถึงทายว่ากรุงเทพอะ
ก็เพราะว่าคนอยู่กรุงเทพเยอะ
โอเคเลย จบเลย ไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพผมอยู่ภาคเหนือ
เชียงราย
อุ้ย ถูก <laughs>
จริงเหรอ
ใช่ผมอยู่เชียงรายแต่ว่าตอนเนี้ยมาอยู่เชียงใหม่ น้ำแบบเดี๋ยวนะ ใช่ เอ้
อื
ย
ม เห็นพูดเหนือให้ฟังสัก30ประโยค
<laughs> ตายโอ้โหเยอะเกินสามคำนี่นึกว่าสามคำนะเมื่อกี้สามคำนี่ยังพอไหวอ่ะเออแต่30ประโยคนี่หลอนเลยอ่ะ
อ่าลองสักหนึ่งคำ
หนึ่งคำเหรอ เอาอันนี้ดีกว่าแบบว่าเวลาตอนนี้6 โมงใช่ไหมตอนนี้ก็ กินข้าวแล้วยังกินข้าวแล้วยังกินข้าวแล้วยัง
อ๋อ
เอาแล้วกินแล้วยังก็ถามเนี่ยกินแล้วยัง <laughs> เอา แล้ว
เขาว่า
ขำอะไรโอ้โหคุณขำภาษาผมเหรอเกินไป
ยังไม่กินเพราะว่าเรากำลังรอแก๊ปอยู่
สั่งข้าวเหรอ
ใช่แล้วกินหรือยัง
ผมเหรอผมไม่กินหรอกผมแค่เห็นคุณก็อิ่มละ หยอกหยอกอันเนี้ยหยอก มุกอะไรไม่รู้นะ
ฮะ
มาเดี๋ยวผมมีเพลงมาร้องให้ฟังร้องฟังเพลงดีกว่าก่อนจะ ร้องเพลงให้ฟังดึกดึกแล้วอย่าได้ไหม
อย่า
ใช่
อย่าล้าง
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ดิ จะบอกว่า <coughs> จะบอกว่า <coughs> ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วอันตรายไหม ตอนนี้เอาจริงๆฉันอยากอยู่กับพลอยตรงนี้ ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับ ดึกแล้วไม่ให้ไป ไหน ตอนนี้เอาจริงๆแค่ อยากอยู่กับเธอตรงนี้ จบแล้วจบแล้ว ได้ไหมได้ไหมมุกนี้คิดว่าผ่านไหม
เก่งมา ก
เอ้ยเก่งมาก
ผ่านค่ะ เต็ม10
โหเต็ม10เลยใช่ไหม
เยี่ยม
เยี่ยมอืม
แล้ว แล้วแบบว่า
ว่า
เล่นกีตาร์หรือยังเนี่ย
อ๋อเพิ่งฝึกเล่นเมื่อวานครับผม เชื่อไหม ก็เล่นได้แค่นี้เอง
จริงจัง
เออเนี่ยเล่นได้แค่นี้เอง เนี่ยเล่นได้อย่างนี้เอง เออไม่มีอะไรมาก มันไม่ได้ฝึกยากเออลองฝึกดูเปล่าเดี๋ยวฝึกให้ เอา คุณทำหน้าแบบนั้นหมายความว่าไง อะไร
ให้ทายว่า
ว่า
เรา เราหน้าแบบนี้
อ่าฮะ
อายุกี่ขวบ
<laughs> กี่ขวบเหรอผมว่าน่าจะเด็กอ่ะเด็กแน่เลยคนเนี้ย ไม่น่าเกิน30 <laughs>
นักล่ารอยยิ้ม
นักล่ารอยยิ้มเฉย ผมว่าน่าจะประมาณ ไม่เกิน20แบบ16อ่ะ16พอ16พอละ อะไร <laughs> ไม่ใช่เหรอ
แก่มาก
เดี๋ยวถามจริงถามจริง
ลองลงมากว่านี้นิดหนึ่ง
ชิบหายละ16ไม่ใช่ คิดหนักเลยอะ16ไม่ใช่เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าผมทายแบบต่ำแล้วนะ16อะ
อืม
ผมว่าน่าจะ
ยังทำไม่พอ
อ่ะ14อ่ะ14พอ ไม่น่าต่ำกว่านี้ละ
ฮะ
14
เท่าไหร่นะ
14ไง14 14ใช่ปะ เอาขาวอีก ไม่ใช่หรอ ถูกใช่ไหม
บอกว่าอืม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 
อ่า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 โอเคโอเคโอเค <laughs> อะไรเนี่ย โอเค ให้ทายผมอายุเท่าไหร่ ทายถูกมีรางวัลให้แค่นั้นเลย
19
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง ผม19ใช่ เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
จริง จัง
ทำไมหรอหน้าผมไม่เหมือน19คิดว่าเท่าไหร่
ไม่
ทำไมอ่ะหน้าผมไม่เหมือน19หรอ
คือ ไม่ ไม่ คือ แค่เราเล่นๆไงแล้วมันถูกก็เลยตกใจ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
คนมันเก่ง
เอ้ยมันเก่งเฉยเลยโอ้ไปชมตัวเองซะแล้วไง เออแล้วอยู่กับใครอ่ะเหมือนอยู่กับเพื่อนใช่ไหม
อ่ะ
เอ้า ไม่ใช่เหรอไม่ได้อยู่กับเพื่อนเหรออยู่กับแม่นี่จบเลยนะ เอ้า โหเน็ตผมไม่ไหวแล้วตอนนั้น
แม่จ๋า
พอมีแม่จ๋าแล้วมีพ่อจ๋าแล้วยังอ่ะมีพ่อจ๋าแล้วยัง
แม่จ๋า
แม่จ๋าแล้วมีพ่อจ๋าแล้วยัง
อะไร เหนื่อยไหมเหนื่อย
เหนื่อยเฉยเลย นี่ผมมีช่อง
เหนื่อย
YouTube ช่องหนึ่งให้ไปดู ช่อง YouTube ช่องหนึ่งให้ไปดู
แป๊บหนึ่งนะ
ชอบฟังเพลงป่ะปกติอ่ะ
ชอบยิ่งช่วงนี้ ยิ่งชอบฟังเพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่เป็นไรเขาทิ้งก็ยังมีผมอยู่
เพราะว่า
โนโตดีกูดีนะเอ้ยไม่ใช่ มาเดี๋ยวผมร้องเพลงปลอบใจ
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรทำหน้าแปลกๆ ทำหน้าแปลกๆอะไรหรอ เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
เจอยังเจอแล้วเหรอเจอยัง <laughs> มันหัวเราะอะไร เดี๋ยวเพิ่งหัวเราะดิ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร อย่าเพิ่งปัดอ่ะอย่าเพิ่งปัดนะปัดแล้วผมเศร้าเลยนะ
พูดจริงปะเนี่ย
ไม่จริง อะไรจริง
จัง
อะไรเหรอ อะไร ทำไม <laughs> เอา มาเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังดีกว่าคนอย่าไปสนใจโลกภายนอกเลยเดี๋ยวสนใจเราตรงนี้ดีกว่า
แหม
<laughs>
โห
มาเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง
โห
อย่าปล่อยเลยได้ไหม
มา
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ มองไปก็มีแต่ฝนปนไป ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือลมหนาวทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อาจจะอยู่กับใจนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจได้ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อไปฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แต่ได้ยินคำว่ารักจากคำบอกและเมฆของบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ ใกล้ๆพอ
อืม เก่งมาก
เก่งมากเอาไปกี่เฉียบดี
โห สาม
ซักผ้า
สาม
เดี๋ยว <laughs> หลุดเลยอะเจอซักผ้าผมไปแล้วหลุดเลยอะ
คือแบบ
แบบ แบบคือแบบว่า
แป๊บนึงนะขอเวลานอก
<coughs> มีเวลานอกด้วย เอา อะไรครับ
อืม
อะไรหรออะไรหรอเดี๋ยวเป็นอะไรก่อนอันนี้เป็นอะไรก่อนเป็นอะไรก่อนอันเนี้ย เป็นอะไรมาคุยกันก่อน
ถ้าข
ถามอะไร ขำสิ เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอในช่องอ่ะเห็นในช่องแล้วเหรอ เอา
ำไม่บอก
ไม่บอกเฉย ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะ
โอเค น้าบอกว่าทำไม เสียงหล่อจัง
อุ้ยเสียงหล่อจัง โอ้โหพูดอย่างนี้ เขินเลยอ่ะเออ เขินจริงนะเนี่ย เสียงหล่อเฉยอ่ะ ขอบคุณครับ นะพูดดีแบบนี้อยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวจัดให้สัก100เพลง
เดี๋ยวเรา อยากร้องเพลงอะไรคะ โห
โอ้โหเพลงเกาหลี
โห
สภาพตายเลยนะเพลงเกาหลีเนี่ยตายเลยนะ
เฮ้ยได้ยินด้วย
ได้ยินสิอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ยินอ่ะคนนะ
จาก เพลง
เน็ตหลุดไม่ไหว
เพลงอะไรดี
เอาเพลงที่ นะแบบว่าอาจจะรู้จักดีกว่ามาเดี๋ยวผมจัดให้ เพลงเก่าๆหน่อย
มา เกา
อะไร <laughs> ไม่ได้แบบว่าหมายถึงแบบนั้นแบบเก่าแต่ยังเก่าอ่ะเข้าใจไหม
เกาไง
ใช่เก่าแต่ยังเก่า
เพลงคู่ชีวิตก็ได้นะบอกว่า
โอ้คู่ชีวิตเหรอ โอ้ได้เลยครับคู่ชีวิตผมก็ชอบเหมือนกัน
อืม
คู่ชีวิต นะชอบฟังเพลงเหรอ
ครับ
มาเดี๋ยวผมจัดให้เลย เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝันคือทุกอย่าง เหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทาน
หนูยอม
ที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝันเธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเที
เจมี่เข้าซี
ยมเท่าเธอขอบคุณครับโชคดีที่เธอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้ไหมเธอ เคียง ข้างกาย คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่ยึดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ และแค่ฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จบเลยครับ
ปรบมือให้พี่เขาหน่อยสิลูก
<laughs> ผมมือผมมือ
ปรบมือปรบมือปรบมือ
เอ้ย
เยี่ยม
จริงเยี่ยม
สามดาวไปเลย
สามดาวไปเลย14จริงใช่ไหมเรา14จริงใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อไง
หน้าลุงไม่เหมือน14หรอ
ไม่อยากจะเชื่อแต่พี่ไม่ใช่19นะ พี่ไม่ใช่19นะ
20
ใช่20ถูกต้อง
ตั๋วหรือเปล่า
20 20 จริง
ได้ไหมอ่ะ ร้องเพลงว่าวได้ไหม
อะไรนะครับ เพลงอะไรนะครับ
ของมินตา
ของมินตา
เพลงเพลงว่าวของมินตา
ไม่เคย ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะเพลงอะไรนะ
เพลงเพลง เพลงว้าว
ว้าวไม่ใช่เพลงว่าวใช่ไหม
ว้าว
เพลงไม่เคยฟังเลยอ่ะใช่ครับผมไม่เคยฟังเลย
น้องไม่เคยฟังจริงเหรอ
ว่า อะไรนะครับ
นะเปิดให้ฟังได้ไหม นะ
เราเคยฟังป่ะ <laughs> ผมก็ไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟัง แล้ว
แล้ว
พี่อายุจริงๆเท่าไหร่เนี่ยแบบ น้ำพูดมาเลย
11 21กำลังจะ21
หา
21ครับ ฮะเพลงอะไรนะ
ตลกอะ อะไรเนี่ย
ผมลิขิต
พี่นะคะ
ตลกอะไร โอ้โหพรหมลิขิต
ขอเพลงยา
น่ารักกรุบกรุบ
เอิ่มคือ
อุ้ย
ในเม้นต์บอกว่า
พี่ขอบคุณมากครับขอบคุณ
โอ้
donate มากครับมีคน donate ให้ อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณช่วยขอบคุณด้วยเฮ้ยช่วยขอบคุณด้วย
ค่ะ ขอบคุณ
อือหือน่ารักเกินช่วยขอบคุณด้วย
ค่ะ
เพลงผู้หญิงร้องได้ครับแต่ว่าไม่ถ้าผมเคยฟังอ่ะผมร้องได้แต่ว่าถ้าไม่เคยฟังร้องไม่ได้ ผม เดี๋ยวผมลองดูเพลง เฮ้ย
น่ารักกรุบกรุบ
น่ารักกรุบกรุบ น่ารักกรุบกรุบเฉยเลยทำไมไม่เห็นอะอะไร
ฮะ
ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอะน่ารักกรุบกรุบอะ
มันคืออะไรนะก็เสิร์ฟไปเล่นๆอือหือ
อือหือ
โห
อืมเลย โอเคมาเดี๋ยวก่อนจะไปฝากวาร์ปหน่อยได้ไหมฝากวาร์ปหน่อยได้ไหม
ได้ อ่ะ
เอ้ย
IG
IG
IG อย่างเดียวพอ IG PIYCOTTIE นี่
พิมพ์มาได้ไหม <laughs> ผมว่าน่าจะไม่มีใครฟังทัน
ได้
มา จัดมาเลยโอ้โหนี่ไง
นี่นะคะทุกคนอย่าลืมมากด subscribe ให้พี่เอกด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักเกิน ขอบคุณมากครับสำหรับวาร์ป
<laughs>
อ้าวมีผมเห็นอยู่คนเดียวตอนนี้แป๊บนึง <laughs> มีผมเห็นอยู่คนเดียวเฉยเลยมาเดี๋ยวพิมพ์ไปให้คนดูก่อน
อ้าว
นี่ผมพิมพ์ไปให้แล้วนะทุกคน
นี่นะคะ
เออนี่นะครับ แต่ดึกแล้วอะอย่านะอย่านะ
ฮะ
<laughs> ดึกแล้วอย่านะเข้าใจไหม
ฮะ
จะเล่นมุกซ้ำแล้วแหละดึกแล้วอย่าใช่ไหม
ดึกแล้วยา
เออ
กลับ
เออ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปกันละ บ๊ายบายเดี๋ยวขอพักเน็ตก่อนโอ้โหตอนนี้เน็ตแบบ
บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วโหเน็ตไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆโอ้โห เน็ตแบบว่าหนักจัดเลย ขอบคุณมากนะครับเมื่อกี้คุณ คุณพี่ชายที่ชื่อว่า THIR นะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรขอบคุณมากๆครับผมโอนมาเมื่อกี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ มากๆขอบคุณมากๆคนไหนอ่ะไหนพิมพ์มาในนี้หน่อยได้ไหมผมไม่รู้ว่าคือคนไหนอ่ะในเนี้ยน่ารักกูกรูบอคือคนไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงนายธีรพัฒน์ขอบคุณมากครับคุณชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ยอุ้ย ขอบคุณมากครับโอ้โห คือแบบ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจากใจเลยผมมาช้าเอ้ยไม่เป็นไรผมก็เพิ่งไลฟ์เองเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับผมเพิ่งไลฟ์ประมาณ40นาทีเอง มีย้อนหลังไหมพี่มีย้อนหลังนะครับแต่ว่าผมจะตัดลงเอานะแบบว่าตัดเป็นช่วงเป็นช่วงลงเอานะช่วงไหนที่แบบว่าน่าตัดลงก็จะเอามาตัดลงให้นะ โอเค รอดูย้อนหลังได้เลยครับเพิ่งเคยดูสดไงไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้โอ้ what the fuck why ตายแล้วครับสักปะครับด้วยประดุกคลองเตย what the fuck ชิบหายแล้วอย่างนี้335ชั่วโมง พัก335ชั่วโมง เข้ากับกี่วันวะเนี่ย